คนนี้นี่สเปคพี่เลยนะคนนี้สเปค เห็นหน้าหนูแล้วเนี่ย หนูเปรียบเสมือนกับพจนานุกรมสำหรับพี่เลยรู้ไหม หนูทำให้ชีวิตพี่มีความหมายอะค่ะ
ขนาดนั้น
เอาเลยครับวันนี้พี่น้องหัวข้อของเราคืออะไรครับ
หัวข้อของเราน่าสนใจมากเลยค่ะก็คือประสบการณ์รักครั้งแรกน้องๆคิดว่าจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นสำหรับเราค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับ2ทีมที่จะขึ้นมาโต้วาทีกันดีกว่า
ดีเลยค่ะให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยนะคะ
อ้าว
อันนี้แหละ
402 สมองดี
นี่ไม่ธรรมดามีป้ายไฟมาด้วยนะคะขอบอก
พูดเป็นเล่นนะมีแฟนคลับมาด้วยนะครับ402 สมองดีฮี เอาล่ะเรามาทำความรู้จักกับกัปตันทีมนะคุณผู้ชมครับกัปตันทีมเชิญครับ
กลางเลยครับ
หน้าตาขี้อายมากเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดแผ่นป้ายเลยค่ะ
เชิญครับ
กัปตันทีมอันนี้แหละเลือกแผ่นป้ายเบอร์1ออกมาปรากฏว่าได้หัวข้อประสบการณ์รักครั้งแรกไม่จำเป็น และหนุ่มหล่อมาริโอเมารั่วแห่ง 402 ได้หัวข้อประสบการณ์รักจำเป็นสองทีมพร้อมแล้วลูกทีมก็พร้อมแล้วครับแม่ถ้างั้นก็ไปลุยกันต่อหลังห้องเลยครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับกิ๊กของผมนั่นเองนะครับ น้องกิ๊กเป็นกัปตันทีมเนาะ
ครั้งแรกเนี่ยมันก็พูดยากนะพี่เอาไว้เข้าหอดีกว่ารักนวลสงวนดีที่สุดอย่าเสนอนะคะ
เพื่อนๆเราตรงนู้นเนี่ยจะสู้ทีมเราได้ไหม
ไม่ได้แน่นอนค่ะอันดับแรกวัดที่หน้าตาก่อนเลยหน้าตาก็กินขาดแล้วฝั่งนี้แล้วไหนจะสมองอีก ค่ะช่วยทีมเราด้วยนะคะ
โจทย์รักที่ได้ในวันนี้คิดว่ายากไหม
อ๋อไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเพราะคิดว่า เยาวชนส่วนใหญ่ต้องเคยมีความรักครั้งแรกกันอยู่แล้ว
สู้ฝั่งตรงข้ามได้ไหมเพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็แน่นอนเหมือนกันนะคะ
สบายมากครับสบายมากครับ
402 สมองดีอีอีเ
อันนี้แหละเย่ไป
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม 402 สมองดี อีอีด้วยค่ะ ไปเลย3คน
ขึ้นชื่อว่าความรักอะยังไงมันก็ต้องสวยงามถูกไหมคะ ไม่ว่ามันจะจบด้วยรูปแบบไหนอะมันก็ยังคงอยู่ในใจเราเสมอไปถูกไหม เรามั่นใจว่าเยาวชนกว่า 80% อะก็ต้องเคยมีความรักครั้งแรก ความรักอะทำให้เราอะรู้ถึงความผิดพลาดในอดีต มันเป็นประสบการณ์ที่เราครั้งต่อไปด้วย เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำสิ่งดีๆ และครั้งแรกอะมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องอย่างว่า มันอาจจะเป็นรักแบบเด็กๆ ความรักทำให้ชีวิตเรามีความหมาย แล้วก็โลกสวยงามด้วย
ใจกับทีมพี่หน่อยดีกว่า
ค่ะ
อันนี้แหละปรบมือได้นะครับ
เชิญเลยค่ะ เปรี้ยวมาก
สิ่งที่เราจะพบบ่อยในวัยเรียนของเราเนี่ยคือ เซ็กในวัยเรียน ผู้หญิงเนี่ยทำไมต้องซ้อมมาก่อนหรอ ไม่จำเป็นค่ะ มันเป็นที่ธรรมชาติ ณ จุดนั้นเนี่ยทำเป็นทุกคนค่ะ
ความรักค่ะ เรารักใครคะ ไม่จำเป็นต้องรักแฟนค่ะ รักพ่อรักแม่รักอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันดีๆค่ะทำไมผู้หญิงเราต้องปล่อยตัวด้วยคะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องรักนวลสงวนตัวค่ะ ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคคะใด ๆ ค่ะ ความรักครั้งแรกไม่จำเป็นเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs>